สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมก็จะพาท่านมาที่ จังหวัดนครปฐมนะครับที่หลังองค์พระปฐมเจดีย์
แล้วแต่บางทีก็ไปทำร้านอาหารก็มีเป็นปูกิโลแต่ใช้ปูที่มันไม่สมบูรณ์
นะครับนี่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู
ที่มันขาขาดบางก้างขาดมันกัดกันอย่างเงี้ย
ฟาร์มปูครับที่เลี้ยงอยู่ในบ้าน นะครับท่านผู้ชมครับดูแล้วก็
ก็โลละ100 ขึ้นไป
เนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่บางที่เขา 180บางทีช่วงปูมันขาด
นี่ปูที่ ปูนี่ครับมี 2,000
โล 100
เลี้ยงรวมกันนะครับก็คือพันธุ์กำแพงเพชรกับพันธุ์สมเด็จพระเทพ
ขั้นต่ำเนี่ย 100 ใช่
นะครับ
ใช่
นี่ก็เป็นปูที่ใช้พ่อแม่พันธุ์ครับท่านผู้ชมครับ ที่มีการ เลี้ยงไว้ขายนะครับ ก็กิโลหนึ่งก็เป็นร้อยครับท่านผู้ชมครับก็แสดงว่าเลี้ยงง่ายๆนะครับ
แล้วอย่างข้างนอกนั้นมันคือ
แล้วก็มาดูบ่อนี้อีกครับท่านผู้ชม
เราต้องแยกไว้
อันนี้คงหงายท้องใช่แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดเก็บไว้มันก็ขายข้างนอกได้นะ
ครับ นี่ครับแสดงว่าอันนี้เป็นเพศผู้นะครับเนี่ยท้องเขา
แต่ตรงนี้ใช่ แต่เราไปขายเขาอีกที เราก็จะใช้ปูจริง
จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกอยู่นะครับเป็นปูที่เลี้ยงง่ายว่างั้นนะครับเป็นปูเศรษฐกิจ นะครับเลี้ยงแล้วไม่พอขายว่างั้นครับท่านผู้ชมครับก็ นี่ก็คือวิธีทำง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะทำ เพื่อการค้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับก็
แล้วแต่ที่จะสะดวก อยู่ที่พื้นที่เรา เป็นรอก็เลี้ยงได้แต่มันก็จะเลี้ยงน้อย
ขายครับเป็นคู่ละ100ครับ
ประมาณ10-20 ลูกแค่นั้น
แล้วก็ถ้าซื้อ10คู่ก็จะแถม1คู่ครับ
ถ้าเกิดทำบ่อปูก็ดีนะ
แสดงว่าซื้อ 1,100ก็จะได้
แต่มันจะลงทุนสูงหน่อย
11คู่ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ บ่อปู
เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ
ต้อง ก่อกระเบื้องเนี่ย
การทำธุรกิจนะครับท่านผู้ใดต้องการที่จะทำฟาร์มปูอยู่ในบ้านนะครับทำง่ายๆ
แต่มันก็อยู่ได้นาน
นะครับ
ปีนี้โอกาสรั่วก็มีประมาณปี
ความมืดความสว่างไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าความกลัวความร้อนครับท่านผู้ชมครับความร้อนถ้าจะทำในที่กลางแจ้งต้องมีสแลนอยู่ด้วย
แต่มันซ่อมได้ ใช่ค่ะ เพราะมันหนีบ
นะครับบรรยากาศ
มันหนีบ
ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือหน้าตาของปู
มันชอบติดตามรถตามรถที่จะเยิน
นะครับเป็นพันธุ์สมเด็จพระเทพกับพันธุ์ นั่นอยู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เลี้ยงนี่ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีตลาด
หงาย ครับผม
ยิ่งมีปูเยอะเมื่อไหร่โลละพี่เลย
หงายท้องซะแล้ว ครับผม
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังไม่พอ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือทำแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ
เวลาเปลี่ยนแล้วเราก็ฉีด
ก็ลองดูเผื่อท่านผู้ใดจะทำธุรกิจ
ใช่ ใช่
เกี่ยวกับการเลี้ยงปูนะครับท่านผู้ชมครับนี่กำลัง
ส่วนใหญ่
มาดูเจ้าของฟาร์มกำลัง
ปูกิโลก็ขายดีอยู่เพราะส่งตามร้านส้มตำเนี่ยพี่ก็ส่งแถวเนี้ย
ล้าง บ่อครับ
วันหนึ่งก็5 โลกว่า ฉีดไร้ครึ่ง
เออแล้วที่ของผมเป็นกลางแดดอย่างนี้นี่ควรเอาสแลนกลางน้ำด้วย
แสลนกลางใช่
กลางไว้ใช่ไหมครับ
กลางต้องกลาง
แล้วถ้าเป็นแบบนี้นี่เราจะมีพื้นที่แห้งไหมครับพี่ให้พวกเขาเข้าไปอยู่หรือว่าเราจะอยู่เปียกๆนี้ตลอดเลยก็ได้
แต่ถ้าคือ ก็มันมีกระเบื้องอ่ะบางตัวเขาก็จะขึ้นมายืนใช่เพราะเวลามันท้องเนี่ยมันจะขึ้นมายืน
อ๋อขึ้นไปอยู่บนกระเบื้องใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะ
มาตากแดดอย่างนี้ใช่ไหม
แต่บางคนเขาก็ใส่ดินใส่อะไรให้มันเลอะเทอะ
ครับที่ติดตามรับชม นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ
เป็นโรคด้วย
ใช่
ช่องของเราขอขอบคุณทุกท่านนะครับพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น้ำมันก็จะขุ่นเร็ว นี่ไม่ใส่อะไรเลย
การถ่ายน้ำนี่สำคัญ
น้ำก็3 วัน
3 วันถ่ายที
ไม่เกิน3